Complete a bounty from a Stormtrooper เพื่อนๆจะต้องไปรับ quest ล่าค่าหัวจาก Stormtrooper แล้วก็ทำให้สำเร็จจำนวน 1 ครั้ง location ที่ขึ้นมาด้านบนแผนที่เมื่อกี้ก็คือจุดที่ Stormtrooper อยู่นะคะ มันจะมีทั้งหมด 3 จุดค่ะ เพื่อนๆก็ลงมาคุยกับ Stormtrooper นะคะ แล้วก็รับ quest ล่าค่าหัวตามปกติ จากนั้นก็ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ศัตรูตาย จะไปฆ่าเองหรือว่าจะรอให้คนอื่นเขาฆ่าก็ได้ หรือรอให้ตายวง หรือว่าตกจากที่สูงก็แล้วแต่ค่ะ ขอให้ bounty ของเราเขาตายนะคะ เราก็จะผ่าน quest ค่ะ จะเห็นว่าไซรับมาแล้วนะคะ แต่ว่า quest มันยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่า bounty ยังไม่ตายต้องรอจน bounty ตายก่อน สำหรับ quest เสร็จแล้วก็มาแอบนะคะ หวังว่าเขาจะตายไปแล้วก็ตามนั้นเลยค่ะ เขาตายจริงๆ โดยที่ฝีมือใครก็ไม่รู้นะคะ เรียบร้อยค่ะ quest ผ่านเลยรับไป 20,000 XP Donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet Prompt Pay ตาม QR Code และเบอร์นี้ฉันขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ